สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โก้บ้านรักครับหัวหน้าวิศวกรครับครับ
อ่าอันนี้ผมจิวบ้านรักนะครับผม
ครับผม วันนี้อยู่กับพวกเราผู้ชายอบอบอ้าวทั้งสองคน
อ้าว แล้วคือบอกเลยว่าตำแหน่งเราอะใหญ่สุดในบ้านรัก
ใหญ่นี่คือหุ่น
หุ่นใหญ่สุดในบ้านรัก
อ๋อ
ไม่มีใครเทียบได้ครับผมตอนนี้อ่าฮะ
ครับใหญ่ใหญ่แล้วฮะใหญ่ วันนี้เราอยู่ที่ลำลูกกานะครับ อยู่ที่คลองสองทรงนี้นะครับเป็นทรงยอดฮิตนะครับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าขีดสองแปดนะครับ
ลำลูกกา
พื้นที่ใช้สอยครับสองสามห้าตารางเมตรนะครับ
ครับผม
ราคาอยู่ที่ สามจุดหกห้า ล้านบาทนะครับ ตัวนี้
สามจุดหกห้าล้านบาท
ใช่ครับตัวนี้เป็นทรงโมเดิร์นทรอปิคอล
ครับผม โมเดิร์นทรอปิคอลนะครับผมอ่า
ครับผม
อันนี้สังเกตนะ ในโทนสีอะ
โทนสี
แตกต่างกันบ้างเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าปกติบ้านรักคือจะเห็นแต่สีขาว สีส้ม
ใช่
สีเทา
ใช่ครับ
แต่นี้คือมันออกแนวสีอะไรพี่แบบนี้
ออกออกสีเขียวครับ เพราะว่า
สีเขียวใช่ไหม
คอนเซปต์เนี่ยต้องการความสบายตาด้วยด้วยความที่บ้านรักของเราจะเป็นโทนออกสีสว่างก็สว่างไปเลย มืดก็มืดไปเลยฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาถือเขาทำค้าขายเขาบอกว่าอยากได้อะไรเขียวๆ
ครับ
รู้สึกโปร่งๆฮะ
อ๋อ
flow flow สบายๆนะฮะแล้วก็ทางทีมงานก็เลยจัดให้
ครับ จัดให้เลยอ่า
ครับ
อันนี้เรามาดูกันในบริเวณด้านหน้ากันก่อนดีกว่าพี่
ครับ
ในบริเวณด้านหน้านี่เขามีการตกแต่งอะไรบ้าง
ตัวนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลย ของบ้านรักเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือหินแต่ตัวเนี้ยสังเกตว่าหลังอื่นเนี่ยจะเป็นสีเทาเขียวนะครับมันจะออกโซนสีสีเทาๆเขียวๆนะฮะ
หิน สีเทาใช่ใช่ ครับ
แต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสีเหลืองลาย
เหลืองไล่
หรือบางคนเขาก็จะเรียกว่าสีชมพูเหลืองนะครับ ตัวเนี้ยเพราะตัวเนี้ยจะเข้ากับตัวบ้านที่ออก
อ๋อครับผม
smooth smooth ครับ ที่ว่าไม่เข้มไม่ dark เกิน
smooth ก็คือแบบ คือจะไม่เข้มเกินใช่ไหมนี้ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ ตรงนี้ครับมันเป็นคอลเลกชันเคยถามว่า เอ๊ะ ออกแบบมาไว้ทำไม เขาบอกว่าไม่รู้แต่อยากมีไว้
ไม่รู้ แต่แต่คือมัน work มากเลยนะ คือมันมีด้านบนแล้วก็จะมีอันเนี้ยบัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ คือถ้าเราคือถ้าเราจะทำเป็นทื่อๆมันก็จะดูไม่มีมิติ
ล้อมรอบอีก มันเรียบไปใช่ไหมอันนี้อ่า
ใช่มันเรียบครับมันเรียบบางทีอ่ะก็อาจจะต้องมีส่วนโค้งส่วนเว้าฮะ
ส่วนเว้าครับผม
ใช่ ให้ดูแล้วมันรู้สึกเหมือนมีอะไรน่าค้นหาครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องที่ว่าเขาฉลุทำเป็นลายมา
อ๋อคือคือเขา
ครับ ตัวนี้
fix เลยใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ แล้วส่วนกระเบื้องตัวนี้ก็จะเล่นเล่นเป็นคล้ายๆทรายล้าง แต่ว่า texture การเหยียบเนี่ยก็จะเป็นไม่ไม่ลื่นนะครับ
ครับผม
จะเป็นความเสียดทานสูงเนาะ
ครับ อ๋อ
จะสัมผัสก็คล้ายๆกับทรายล้างจริง ๆ เลย แต่ว่าไม่คมนะฮะตัวนี้ไม่ลื่นนะครับ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะทางบ้านรักอ่ะจะแนะนำให้ลูกค้าว่าไม่ควรจะใช้กระเบื้องที่มีผิวมันหรือผิวลื่นครับกับพื้นที่ที่สัมผัสน้ำโดยตรง
สัมผัสน้ำครับ
หรือว่าอยู่บริเวณรอบนอกที่ไม่ได้อยู่ภายในตัวบ้าน
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเลยฮะอันตราย
อันตราย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กลูกแดงผู้ใหญ่ก็ล้มได้หมดนะฮะตัวนี้
ก็คืออาจจะเดินไปเกิดอุบัติเหตุได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ม่านบังตาใช่ครับ
ม่านบังตา มันบังได้จริงเหรอ
มันเป็นคอนเซปต์ครับ
เป็นคอนเซปต์
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวเนี้ยอย่างถ้าแสงแดดอะที่มันสาดลงมาเต็มๆอะ
ครับ อ่า
พอมันสาดลงมาเต็มๆเนี่ยมันไม่มีตัวนี้บังอะมันก็อาจจะโดนโดนช่วงหน้าเราพอดีแต่พอมีตัวเนี้ย
อ๋อแต่นี้มันอาจจะช่วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นระดับองศาของแสงมันเป็นแล้วมันก็เป็นส่วนที่เราเอามาตกแต่ง
อ๋อ ครับ
ครับเพื่อไม่ให้บ้านมันดูโล้นเกินไปถูกไหมฮะ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้เหมือนคนคนยังต้องมีคิ้วเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับคือ
อันนี้มันเป็นผนังใช่ไหม
เป็นผนังครับแต่เป็นผนังแบบกุไม้
ผูไม้
ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นสินค้าหรือว่าวัสดุที่คุณภาพครับเราจะป้องกันการเสียหายโดยการใช้ของที่ดีไปเลย
อ๋อ
นะฮะกระจก
คือทำไมมันเล็ก มันใหญ่ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย มันเปิดยังไงเนี่ย
ตัวนี้เป็นบานกระทุ้งครับตัวนี้บานกระทุ้งเป็นบานกระทุ้งข้าง
บานกระทุ้ง อ๋อ กระทุ้งข้าง
ครับถามว่าทำไมมันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันมันก็เป็นดีไซน์อีกแล้วครับ
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้เท่ากันไปเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่เขา
เป็นดีไซน์ของเขาเหรอ
<laughs> เป็นดีไซน์ของเขา
แล้ว อันนี้คืออะไร บานเลื่อนใช่ไหม
อันนี้เป็นบานเลื่อนครับใช่
บานเลื่อนแล้วถัดมาเป็นบานกระทุ้งสองบาน
ใช่ครับ ใช่บานกระทุ้งเนี่ยมันจะรับลมได้ดีกว่า
เนาะ
ด้วยองศาของการเปิดนะฮะ
อ๋อ ครับ
เรียกบ่อยเลยเก๋
แล้วมีการตัดบัวดูดูดูบัวดูบัว
ใช่ครับบัว บัวตัวนี้ก็เป็นบัวขนาดแปดเซน
แต่เส้น
ความกว้างที่แปดเซนครับ
อันนี้คือบัวเนี่ยเราเลือกขนาดได้ไหม มันมีหลายขนาดใช่ไหมบัว
ได้ครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ควรเลือกครับเพราะว่าหนึ่งเลย
ไม่กูเลือก แต่คือพื้นฐานมันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเนี่ยที่เขาออกแบบมาเขาดีไซน์มาเนี่ยเขาคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ
เรื่องภาพลักษณ์เรื่องของ ความงามที่จะออกมาหลังจากเสร็จเนี่ยเขาจะคำนวณแล้วเขาจะดีไซน์ออกมาแล้วว่าแบบไหนที่จะ
อ๋อ
match ที่สุดอย่างพวกไฟไฟกิ่งเห็นไฟกิ่งฮะ
นี่นี่นี่
ก็ยังมีความ modern นะฮะ
ใช่ modern
อ่าเพราะบ้านหลังนี้รู้สึกว่ามันจะจะ modern ก็ไม่ modern ทีเดียวมันมันจะเริ่มเป็นฟิวฟิวชั่นไปแล้ว
ก็คือเหมือนมันผสมผสานกันงี้ใช่ไหม
ใช่จะเริ่มเป็นฟิวชั่นไปแล้วครับลองดูด้านข้างด้านข้าง
อ๋อ โอเคครับผมดูด้านข้างครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตกแต่งครับก็เป็นบัว
ตกแต่ง คือทางบ้านรักของเราเนี่ยก็คือจะมีการตกแต่งรอบด้านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่
หน้าต่าง ก็ก็ก็ยังคล้ายๆด้านหน้านะคือ
เหมือนกันเป็นคล้ายๆกันเป็นบานกระทุ้งเพราะว่าบานกระทุ้งเนี่ยถ้าพื้นที่เล็กๆอ่ะสามารถนำไปใส่ได้
ใช่ ผมถามหน่อยคือเขาจะทำบานใหญ่ๆไม่ได้เหรอทำไมต้องทำบานแค่นี้
มันได้ครับได้ได้ทำสามารถทำได้แต่ว่าบานกระทุ้งเนี่ยข้อดีของเขาคือไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ย ถ้าพื้นที่น้อยเนี่ยเขาสามารถใส่ได้แล้วมันสามารถใช้งานได้จริงครับ
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบานสไลด์อย่างเงี้ยคือเราเปิดหนึ่งบานเนี่ยเราจะเสียพื้นที่
เสียพื้นที่ใช่ครับ
ครับแต่บานกระทุ้งเนี่ย มันจะมีประโยชน์พอสมควร
ใช่
ครับ
ก็คือมันจะไม่เปลืองพื้นที่ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ตัวนี้คือบานกระทุ้งเหมือนกันแต่เป็น
บานกระทุ้งนะครับ
แต่เป็นกระทุ้งเปิดแต่ตรงเนี้ยหลายคนถามว่ามีไว้ทำไมแล้วตรงนี้คือห้องอะไร
ห้องอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับผม
ครับผมตัวนี้ก็เป็นบาน service นะครับ
อ๋อบาน service นะครับผม
ใช่บาน service ตัวนี้ก็เป็นบานกระทุ้งแบบ
คือเราจะมีทุกหลังใช่ไหมบาน
service
service แบบนี้
ทุกหลัง ใช่ครับ
ครับผมนี่ไม่ service นะครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้บาน service นะครับบางหลังทางลูกค้าก็อยากได้แบบเรียบง่าย
ครับ
แบบไม่ต้องมีอ่าตัวนี้เราก็จะใช้แบบเป็นฝา clean out นะฮะเป็นฝา
อ่าฮะ
clean out เวลาเรา maintenance นะครับเราสามารถเปิดฝาผ่านตัวผนังได้เลย
อ๋อ
มันง่ายต่อการใช้งาน
อ่าอ่าอ่าผมเคยเห็นอยู่ครับแบบนี้
ครับตัวนี้มันจะง่ายต่อการใช้งานแต่บางหลังลูกค้าก็บอกอยากให้มีแบบนี้ถามว่าการใช้งานก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ครับ
นี้เราจะเว้นมาเพราะลูกค้าต่อเติมนะเราอาจจะเข้าไปดูในบ้านเลยนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้ยังเป็นส่วนที่ไม่เสร็จใช่ครับ
มาโอเค เดี๋ยวเราตามมาเลยครับผม
ตัวนี้เป็นที่เจ้าของบ้านภูมิใจนำเสนอมากเลย
ประตู
เจ้าของบ้านเลือกเองคัดสรรเองครับพอดีเจ้าของบ้านเขาอยากได้
ครับ
ประตูบานไม้นะครับตัวนี้ครับแกเลยสั่งเองครับ
อ๋อบานไม้นะครับ
เป็นเป็นคนจัดหามาเอง
ครับ
ครับ แล้วก็จัดช่างเอง ตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อจัดช่างเองด้วยเพราะปกติคือประตูเราจะเห็นเป็นอลูใช่ไหม ส่วนมากอลู
ใช่ครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอลูด้วยเทคโนโลยีก็นวัตกรรมนะครับ งานอลูเนี่ยการยืดหดหรือการขยายตัวของตัว
ครับ
วัสดุเองครับ มันมีค่อนข้างน้อย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นบ้านเราครับประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นบรรยากาศร้อนชื้นเนาะจะมีฝนมีร้อนมีลมมีหนาวตลอด
ใช่ๆ ครับ
เพราะพวกนี้อย่างพวกไม้เนี่ยครับเขาจะมีการ ขยับตัวเนี่ยตามสภาพอุณหภูมิเลยฮะตัวนี้
อา ใช่ถูกต้อง
ทางบ้านรักเนี่ยก็แนะนำลูกค้าว่าให้ใช้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ จะได้เข้ากับตัวบ้านที่เป็น modern
แทนนะครับผม อุ๊ย เข้ามาในบ้านก็ยังเป็นสีพาสเทลอีกนะ
ใช่ครับเย็นฮะตัวนี้
ใช่ไหม
เย็นมากเลย
โอ้เย็นเย็นมาก เขาเปิดแอร์
เย็นเย็นเขาเปิดแอร์ให้
เขาเปิดแอร์นะครับผม
ครับ ครับ ตัวนี้ แล้วแต่ลูกค้าดีไซน์ครับตัวนี้
อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานหรือเปล่า
อ่าตอนนี้เป็นห้องกินข้าวนี่แหละฮะแต่ว่าเห็นสังเกตเห็นประตูด้านหลังไหมครับตัวนี้ก็ขออภัยนะฮะที่รกหน่อยพอดีว่ามีการต่อเติมแล้วก็วัสดุเนี่ย
อ๋อ กินข้าวเหรอ อ่าครับ อ่าต่อเติมอยู่นะครับผม
ลูกค้ายังจะเอาเก็บไว้ในนี้อยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของห้องนี้ หลักๆแล้วเราจะทำเป็นห้องกินข้าว
อ๋อ ห้องกินข้าว
ลูกค้าต้องการทำเป็นห้องกินข้าวนะฮะแล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นประตูเปิดไปหาห้องครัว
ห้องครัว
ซึ่งด้านนอกเนี่ยลูกค้าต่อเติมเพิ่มก็คือเป็นครัวไทยนะครับตัวนี้มีหลุมซ่อนไฟ
ต่อเติมอยู่ ครับผม หลุมใช่ ดูดูไฟ
ใช่ครับ
ดูไฟ
อันนี้เป็นห้องแต่งตัวครับ
ห้องแต่งตัว
ใช่ walk walk in closet
บ้าบอ ห้องแต่งตัวกว้างอะไรขนาดนี้
อ่ะอันนี้คือห้องที่ทะลุหากัน
อ๋อมันทะลุหา
ใช่ ปกติแล้วห้อง master room จะอยู่ด้านบนถูกไหมฮะแต่นี่เป็น
ครับ
master room อยู่บ้านด้านล่างเพราะว่า
อ่าฮะ
ทางเจ้าของบ้านเองเนี่ยเขามองถึงอนาคตว่าตัวเองเนี่ยก็จะแก่ไปแก่แก่ไปทุกวันก็เลยห้องนี้จะกลายเป็น
ครับ อ่า อ่า
master room ตัวนี้เป็นม่านจีบนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลูกค้าติดตั้งเอง
อ่าม่านจิ อ่า ใช
นะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างการออกแบบตั้งแต่เราเริ่มเริ่มต้นนะฮะส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกงานสถาปัตย์ก็เป็นสถาปัตย์เกี่ยวกับงานโครงสร้าง
่ ครับ อ่าฮะ
หรืองานก่อสร้างนะฮะแต่ว่างาน detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลูกค้าตกแต่ง
ลูกค้าตกแต่ง
ครับก็รู้สึกว่ายังจะเหลือมีบิ้วมีทำอะไรอยู่
อ๋อ มีวิวด้วยใช่ไหมครับหลังนี้
นะครับใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของใครแต่ละคน โชว์อยากอยากโชว์อยากโชว์
อะไรเนี่ย
อยากโชว์
จะเอายุบเข้าไปทำไม
อันนี้คือลูกค้าบอกว่าอยู่ไกลลูกค้าขอไว้ตรงนี้แต่ว่าเราทำเป็นหลุมยุบเข้าไปแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราดีไซน์ให้แล้วกันตัวนี้
อ๋อ
ลูกค้าเขาต้องการก่อนจะเข้าห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเขาปิดประตูอยู่แล้วครับเพราะว่าเขากันกลิ่น
ครับ อือฮึ
ด้านในออกถูกป่ะฮะเวลาจะเข้าห้องน้ำก็มากดเปิดแล้วเราก็เปิดประตูเข้าไปได้เลยห้องน้ำนี้ก็ยังมีความเป็นโทน
อ๋อกดเปิด
dark อยู่
ใช่ ดัก
ตัวกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นลายอิฐ
กระเบื้องเป็นอิฐนะครับ
ลายอิฐสีเทานะครับแล้วก็ตัว พวกนี้ก็ design by โฮมโปร
ครับผม
ลูกค้าก็ใช้เวลาไปออกแบบกับโฮมโปรนะฮะ
โหนี่
อ่านี่ก็ design by โฮมโปร
กระจกเปิดได้นะครับผม
ตัวนี้ก็ทำเป็นเหมือน shelf
ครับใช่เก็บของได้
เหมือน shelf ครับใช่ติดตั้งอาจจะเป็นเก็บของพวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรก็ได้ครับตัวนี้
อ่าเก็บของได้นะครับ ใช่เก็บของได้มันมีชั้น
นี่เห็นไหมมีชั้นวางนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ถูกออกแบบให้ใช้สอยให้มีประโยชน์ที่สุดนะตัวนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่ออกมาจากผนังนะฮะตัวนี้ตัวนี้ก็ถูกก่อขึ้นมา
อ่าใช่ครับ ใช่ เพื่อกั้น
เพื่อเพื่อเป็นใช่ครับเพื่อกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนโซนแห้งคือมันจะจำกัด
อ่า จำกัดพื้นที่
ใช่จำกัดพื้นที่แล้วก็จำจำกัดความเปียกความแห้ง
ครับ โอ้มามาในบริเวณนี้ก็ก็ยังมีกั้นอยู่นะ
อ่ายังมีครับยังมีออกจาก walk in closet คือดูแล้วนะครับที่คอนเซปต์ของเขาเนี่ยที่มีตัวม่านจีบอย่างเงี้ยเพราะอะไรหนึ่งเลยเขาอาจจะป้องกันแอร์ออก
มีกั้น อยู่ อ่าใช่เพราะว่าห้องห้องมันกว้าง
ถูกไหมฮะ ใช่เพราะว่าห้องเนี่ยค่อนข้างที่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้าง
ใช่กว้างครับเขาก็จะมีฝ้าหลุมทุกห้องเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับมีมีฝ้าหลุม
อ่าใช่
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเป็นฝ้าหลุมเรียบๆธรรมดาแต่ว่ามีการซ่อนไฟอย่างบางทีเนี่ยอาจจะปิดไฟตัวดาวไลท์หรือว่าไฟไฟโคมกลางเนี่ย
เรียบๆใช่ อ่าแล้วก็แสงสี warm ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ปลุกความเป็นหนุ่มสาว
โรแมนติกโรแมนติกอ่า
โรแมนติกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะครับ
ไปโซนต่อไปนะครับผม โอ้แต่โถงกว้างมากเลยนะพี่
กว้างครับกว้างกว้าง
นี่ครับโถงกว้างมาก
นี่ผมไม่อยากไปไหนเลยนะตรงนี้ตรงเนี้ย
ใช่ผมอยากอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> เย็นมากตัวนี้ครับเจ้าของบ้านน่ะแกวาง เหมือนเหมือนแกวางหมากไว้แล้วนะครับว่า
อ่ะฮะ
อยากให้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นตรงเนี้ยเป็นโซนของการพักผ่อนการดูทีวีนะฮะอาจจะใช้ตรงเนี้ยเป็นตัววางตู้กระจกเพราะว่าเหมือนมันมี
อ๋อ
island เนี่ยอยู่ตรงกลางบ้านเหมือนมีพรมครับเหมือนมีพรมแต่ว่าเราเราไม่ต้องซักไงฮะ
อ๋ออ่าเข้าใจครับ แต่เราเป็นกระเบื้องเลยใช่ไหม
เราใช้เช็ดทำความสะอาดอย่างเดียว ก็จะมีไฟดาวไลท์แล้วก็มีไฟซ่อนในฝ้าแล้วก็จะมีเรียกเราเรียกเป็น
เรียบๆนะครับผม ไฟซ่อนนะครับผม
chandelier แล้วกันเนาะ
ใช่อันนี้ก็น่าจะ chandelier แบบขนาดเล็กๆนะครับผม
เรียกเป็น chandelier แล้วกันอ่าฮะ ครับ
แล้วมีไฟซ่อนวิบวับวิบวับนะครับอันนี้
ใช่ครับตัวนี้ ห้องห้องโถงเนี่ยค่อนข้างที่กว้างกว้างมากฮะสามารถฟุตซอลเตะได้เลย
ครับ จะเตะฟุตซอลในบ้านเลยเหรอคุณบ้าหรือเปล่า
<laughs> แล้วมันมันสามารถเตะฟุตซอลได้เลยนะฮะเนี่ยมันมันกว้างมากตัวนี้
เออ
เป็นประตูที่ออกสู่ภายนอกตัวนี้ก็เป็นเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเปิดดีกว่าเพราะเขายังทำการก่อสร้างอยู่ด้านนอก
ทำไมอะ อ๋อเขาสร้างอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ครับตัวนี้เป็นประตูเปิดทะลุไปห้องครัวนะครับตัวนี้เปิดทะลุไปห้องครัวเหมือนกับประตูบานบานที่ห้องห้องอาหารบานสีขาวเมื่อกี้เลย
อ่าครับผม
ครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเปิดเข้าไปแล้วมันจะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังอีกห้องหนึ่งแต่พอดีตอนเนี้ยเขาก่อสร้างเขายังก่อสร้างอยู่
อ๋อแต่คือตอนนี้เขาทำอยู่ ครับ
ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้นี่ครับตัวท็อปบันได
นี่นี่เลยนี่เลย ทำไมมันต้องโค้งอ่ะ
อันนี้มันมนอุ้มลุ้มนะฮะตัวนี้
เออ
<laughs> ยังมนอุ้มลุ้ม
อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มไปว่าอะไร
<laughs> มนมนก็คือมนก็คือมันกลมอุ้มลุ้มนี่ก็คือ
มนนะครับผม ครับ
อุ้มลุ้มนี่จะคือแบบกลมมากๆหรือว่ากลมใหญ่ๆกลมอ้วนๆอะไรประมาณเนี้ย
กลมมากๆอันนี้ผมถามหน่อยเขาไม่มีราวบันไดเหรอบ้าน
ราวกันตกเหรอครับตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนการ เพิ่มไงครับตอนนี้ยังอยู่ในงานเพิ่มตกแต่งอะไร
อ๋อก็คือกำลังสั่งมาอยู่ใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับ นี่อยู่ขั้นตอนการผลิตแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาติดตั้งแต่ในส่วนนี้ลูกค้า
ครับ
ลูกค้าเป็นคนจัดหาซึ่งในส่วนนี้ใช่ซึ่งในส่วนนี้ครับอย่างระหว่างการดำเนินการเนี่ยอย่างถ้าเราบันไดเนี่ยอย่างที่ทางป้าป๋าเคยบอกว่าเอ่อเราเป็นผู้บริหารไง
อ๋อลูกค้าจะหาเอง ครับ
บริหารเงินให้ลูกค้าถูกไหมครับ
ครับ
โดยโดยเงินหนึ่งก้อนที่ลูกค้าจ่ายเรามา อย่างตัวนี้ครับถ้าลูกค้า เป็นคนจัดหาเองมันก็จะมีการหักลบล้างกันไปอะไรประมาณนี้ครับ
พื้นเป็นไม้เหรอ
เป็นไม้ครับ
ไม้แท้เลยเหรอ
เป็นไม้ อ่าน่าจะเป็นไม้แท้แต่เขาเรียกว่าไม้จอยนะฮะตัวนี้เป็นไม้แบบว่าเป็นการประกอบ ถูกไหมเป็นไม้ที่เหมือนจิ๊กซอว์ฮะตัวนี้ไม้เหมือนจิ๊กซอว์
อ๋อประกอบ ครับครับอ่ะเข้าใจ
อย่างบางบางลูกค้าบางท่านเนี่ยที่ที่ชอบสไตล์ที่เป็นไม้จริงก็อาจจะใช้ไม้สักไปเลย
ครับผม อ่า
อ่าอย่างบางคนที่เขาชอบประมาณนั้นใช่
แต่เพราะมันแน่นหนาดีนะมันดูแข็งแรงทนทานนะ
มันมันก็แน่นครับความแข็งแรงก็มีแน่นอนเพราะไม้พวกนี้เดี๋ยวการประกอบเขาจะมีเทคนิคของการทำให้มันแข็งแรงและก็ยึดยึดเหนี่ยวกัน
ครับ อ๋อ
สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับช่างที่มาติดตั้งท็อปนะแล้วก็ทำการขัดเสี้ยนขัดอะไร
ครับผม
ลงแว็กลงเงาให้มันปลอดภัยครับไม่คมไม่มีเสี้ยนอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า โอเค บริเวณชั้นสองขึ้นมาก็จะจะมีชานพักนะใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมาอีกประมาณห้าขั้นนะครับผมก็จะเป็นชั้นที่สองก็จะมีโถง
ครับ ครับผม ใช่ส่วนใหญ่แล้วบันไดเราก็จะให้ลงที่เลขคี่
เลขคี่เพราะเพราะอะไรถึงลงเลขคี่
ใช่ครับเลขคี่ มันมันถ้าในศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาบอกว่า จังหวะนับก้าวของคนอะ เวลาเราเดินไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเวลาเราจะไปหยุดที่สองเท้าอะ เวลาไปหยุดที่สองเท้าครับมันจะพอดีคือมันจะไม่รู้สึกว่า มันขาดหรือมันเกินอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ก็คือมันจะพอดีใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าตามศาสตร์ฮวงฮวงฮวงจุ้ยหรือศาสตร์โบราณเนี่ยเขาก็จะพูดไปถึงเรื่องของลี้ลับอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าตามหลักการดีไซน์หรือการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นในแนวทางของทางวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ครับผม โอเค ห้องนี้ เฮ้ยกว้างอยู่นะ
ครับ ห้องนี้ก็เหมือนจะเป็นก็จะออก
มัส master room ป่ะเนี่ย
เป็น master room เหมือนกัน แต่แค่ไม่มี
master room ใช่ไหม
walk in closet แค่นั้นเองไม่มีห้อง
อ๋อ
ไม่มีห้องแต่งตัวครับ
ครับ เฮ้ยห้องน้ำอีกโทนหนึ่งเลยนะ
ห้องน้ำอ่าใช่ครับ
เพราะว่าชั้นล่างนี่จะเป็นโทน dark dark ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อันนี้เขาเรียกว่าโทนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ ใช้คิ้วดำนะฮะใช้คิ้วดำ
โอ้ยแต่แต่มันก็ดูยังดูดุอยู่นะ
เอ้ยมันมันดุมากเลยใช้คิ้วสีดำใช่ฮะ
ใช่ดูดุนะ ก๊อกน้ำยังสีดำนะครับ
อย่าไปเปิดมันไม่ใช่อ่างที่เราต้อง
เปิดให้เขาดูว่าน้ำไหลไฟสว่าง
อ๋อโอเคครับ
ครับผม นะครับดูก๊อกตากล้อง
ครับ
นะครับเป็นก๊อกสีดำนะครับผม
ดูก๊อก ห้องนี้จะออกโทน dark มากเลยฮะตัวนี้
กระจกกระจกยังขอบดำเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ตัวผนังกระเบื้องเองก็ไม่ได้ว่าจะเอาขาวแบบเป็นขาวไปเลยนะฮะ
ใช่ใช่มีอ่า
ยังมีความเป็นคล้ายๆกันหินคล้ายๆหินมีความเป็นหินเนาะ
หินใช่หินคล้ายๆหิน
อ่ะแต่ตัวผนังก็จะเป็นอารมณ์เหมือนอิฐ
อิฐอิฐอันนี้อิฐ
อิฐอิฐก่ออิฐก่อโชว์แนว
ใช่ครับอ่า
ฮะตัวนี้
มาดูก็จะมีระเบียง
ใช่ครับตัวนี้เป็นระเบียง
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ามุ้งมุ้งอะไรพี่ มุ้งจีบ
มุ้งจีบครับมุ้งจีบ
มุ้งจีบนะครับผม ยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะ
ใช่ครับใช่ ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าด้านนู้นดีกว่า
ตัวนี้เป็นระเบียงด้านข้างนะฮะ
ของระเบียงด้านข้างนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่เป็นระเบียงหน้าบ้านเป็นระเบียงหน้าบ้านตัวนี้เราใช้ด้วยความที่เป็นโมเดิร์นนะครับเราจะใช้เนี่ยลักษณะของตัวเหล็กเหล็กระเบียงเองเนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็ก
ระเบียงหน้าหน้าบ้าน เหล็ก
ที่ว่าทาสีเป็นสีดำด้าน
เหล็กดำด้าน
ใช่ครับเพราะว่าสีดำด้านเนี่ยมันจะเข้ากับบ้านที่เป็นทรงโมเดิร์นเนี่ย
โมเดิร์น
ค่อนข้างดีมากเลยฮะตัวนี้แล้วก็ ห้องนี้ครับสามารถทะลุมาหาห้องโถงใช่ห้องโถงชั้นสอง
ทะลุได้อ่ะเราทะลุไปเลย อันนี้เราทะลุมา
อ่าครับทะลุมา
โถง
ทะลุมาเลยฮะ
ทะลุมาห้องโถง
อ๋อยังเนี่ยโอ้โหรีบร้อน
ทะลุมาห้องโถงนะครับที่เรา
ครับตัวนี้มาโถงนี่ก็คือเนี่ย
ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม
ห้องมันจะวนลูปไปนี้ฮะตัวนี้ห้องนี้
อ่า
นะครับตัวนี้เป็นโถงก็สามารถใช้เป็นห้องพระได้ ใช่ไหมฮะอย่างมุมเนี้ย
อ่าใช่
ถูกไหมเราอาจจะมีหิ้งพระเล็กๆ
อ่า ห้องพระ
เป็นหิ้งพระเนี่ยบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วถูกไหมฮะ
ต้องมีอยู่แล้วครับใช่ อ๋อห้องนี้ก็จะเรียบๆนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้เป็นห้องห้องนอนโดยปกติแล้วครับอย่างอย่างแต่ละห้องอ่ะอย่างที่เมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าได้ดูไลฟ์สดเหมือนกัน
อ่า
ที่ป่านุกับป่าต้นแกบอกว่าเฮ้ยบางห้องเนี่ยก็อาจจะผ่ากลางตรงนี้เพื่อเป็นห้องพระเลยบางห้องก็อาจจะผ่านี้เนี่ยอย่างที่ว่าอาจจะกั้นเป็นห้องนอนได้เนี่ยมันแล้วแต่ว่าคนอยู่ชอบแบบไหนจะใช้ลักษณะการใช้งานในชีวิตประจำวันใช้แบบไหน
ครับ อืม ครับ ชอบหรือเปล่า ครับผม
มันขึ้นอยู่กับตรงนี้ฮะ ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นการตกแต่งแล้วก็เนี่ยฮะ
อันนี้ก็คือเป็นบริเวณหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้เป็นห้องหน้าบ้าน
แต่คือไม่มีระเบียง
ไม่มีระเบียงครับห้องนี้ใช่ครับ
มีแค่หน้าต่างนะครับผม นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ อ่า นี่ห้องนี้นะครับผมจะมีระเบียงด้านหน้า
ครับ ครับตัวนี้ห้องนี้มีระเบียงด้านหน้า
อ่า แต่ระเบียงนี้ก็จะแคบกว่าห้องเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ เป็นไง
ใช่ครับจะสั้นกว่า
สั้นกว่า
ครับเพราะว่าห้องฝั่งนู้นเนี่ยจะมีโถงไงฮะจะมีระเบียงที่เป็นส่วนตัวมากกว่า
เออเออใช่ผมว่ามีโต๊ะเก้าอี้สักชุดหนึ่งเนี่ยมานั่งชมวิว
ถูกไหมครับตัวนี้จะเป็น อืมใช่ครับนั่งชมบรรยากาศยามเย็น
ใช่ ยามเย็น
ครับยามเย็นเพราะยามเช้าจะร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนแน่นอน
<laughs> ครับ
นะครับผม
ถ้าถ้าบรรยากาศยามเย็นประมาณเนี้ย
อืม
โอเคเลยฮะตัวเนี้ย
โอเคใช่ไหม
ใช่ ก็จะเป็นกระเบื้องแบบประมาณว่า มีมีลูกเล่นเหมือนเหมือน
เขาเรียกว่ากระเบื้องในกระเบื้องอะ
เหมือน กระเบื้องในกระเบื้อง
เนี่ย
พูดไม่ถูกเหมือนกันมัน
กระเบื้องในกระเบื้องดูดิ
ใช่กระเบื้องในกระเบื้องอันนี้เป็นลายเลยนี่ก็เป็นลายนี่ก็เป็นลายนี่เป็นลาย
เออ ใช่ กระเบื้องในกระเบื้องไง
เหมือน เหมือนอยากได้ทุกลายใช่ป่ะเออเอานี่ดีกว่าเออ
ใช่ เอามาผสมผสานกัน เออ นี่มาอีกหนึ่งห้อง ก็อีกโทนหนึ่งนะ
ใช่ครับโทนนี้ก็จะออกเป็นเป็นเป็นจะมีธรรมชาติเข้ามาแซมแซม
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เออ มีไม้ใช่ไหมอ่า
ถูกไหม ใช่จะมีธรรมชาติเข้ามาแซมแซม
ครับ
ก็จะมีความเป็นธรรมชาติด้วยใช้สีน้ำตาลนะฮะ
ธรรมชาติ สีน้ำตาลนี่เป็นไม้นะครับผม
ใช่
นี่เปิดได้เหมือนกัน
ครับอ่าเนี่ยนี่อย่างอย่างตัวเนี้ยมีบล็อกแก้ว
บ่อแก้วนะครับผม
นะบล็อกแก้วตัวเนี้ยอาจจะช่วยในในเรื่องของแสงสว่างที่ผ่านจากหน้าต่างฝั่งนู้นมา
ครับ
เพราะมันมีความสว่างอยู่แล้วอาจจะประหยัดไฟในเรื่องของแสงสว่าง แต่ แต่ความจริงแล้วมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ดีไซน์ครับแต่ว่าเข้าห้องน้ำอะมันต้องเปิดไฟ
แต่ถ้าสมัยก่อนเราจะเห็นกันเยอะมากเลยนะบอกแก้ว
ใช่ครับใช่
โห
ก็
กว้างนะ
บ้านหลังนี้อย่างกว้างเลยผมบอกเลยตอนนี้มันมีหลายห้องนอนหลายห้องน้ำมาก
แล้วมันมี ใช่
เพราะว่า อย่างห้องนี้ครับอาจจะใช้เป็นห้องนอนก็ได้
ห้องนอนก็ได้
เพราะห้องนี้มีเปิดประตูได้สองฝั่ง
ใช่แล้วมันมี
หรืออาจจะใช้เป็นห้องเก็บของ
ระเบียงสองฝั่งเลยนะ
ใช่ครับหรืออาจจะใช้เป็นห้องเก็บของ
ครับ
เพราะห้องนี้สามารถเปิดฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนดาดฟ้าครับอ่า
ซ้ายก็ได้ อ่านะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดู
มีพื้นที่ใช่ อ่าลองแพนไปดู
ฝั่งนี้ก็จะเป็น terrace
ใช่ครับ
มีระเบียงนะครับผม นี่นี่
อีกฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าบ้านๆเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้อีกฝั่งนี้ถ้าเกิดบ้านๆนี่ใช้ตากผ้าได้เลย
ใช่
อ่ะ
เอาใช้ตากผ้าได้แล้วมันโล่งด้วยนะ
สามารถใช้ใช้เป็น ดาดฟ้าตากผ้าได้เลยสบายๆเพราะว่า
อ่าตากผ้าได้นะครับผม
ด้วยความที่ลมสามารถผ่านได้
ใช่ครับลมผ่านได้เออแล้วมันไม่มีระเบียงด้วยนะ
นะ ลมผ่านได้ทั้งสองทิศ ใช่แล้วก็มีนี้ ฝนตกมาไม่เปียกครับ
ใช่ก็ไม่เปียกนะครับผมอ่ะอันนี้มีนิดนึง
ใช่ ใช่มีนิดนึงแอบมีแอบมี
แอบมีนะครับผมบัว
ใช่ครับ ว่าเดี๋ยวมันจะอันนี้เกินไป
แล้วเล่นด้วยหินทรายเดี๋ยวจะเรียบเกินใช่ไหมครับเอาสักหน่อยสักหน่อย
ใช่ ใช่ครับสักหน่อยนึงสักหน่อยนึง
แล้วก็ยังมีคีบอีกนะ
ใช่ครับครีบมีครีบอีก
<laughs>
ครีบเนี่ยมันมากับโครงสร้างแต่แรกละ
ก็กระแบบอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับมากับแบบอยู่แล้ว
คือลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่สนใจจะสร้างบ้านกับเรานะครับผมก็สามารถทักไปในเพจ Facebook
ใช่ครับ
ได้นะครับผมพิมพ์ว่าบ้านรักภาษาไทยนะครับทักไปใน
ครับผม
inbox ได้เลยหรือถ้าใจร้อนสายตรงได้เลยโทรที่เบอร์
ครับผม
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด สอง สอง นะครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไลน์ Official ตอนนี้เรามี ไลน์ Official คือในการโปรโมท
ใช่ครับ
บ้านต่างๆและสามารถติดต่อไปในไลน์ได้
จะมีเขาเรียกว่าจะมีเป็นแคตตาล็อกเนาะ
ใช่เป็นแคตตาล็อกส่งให้ดูเลย
แล้วก็มีเก็บแล้วก็มีเก็บความรู้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีพวกเดือนนี้ไตรมาสนี้จะมีวันไหนเลิกดีวันไหน
ใช่มีความรู้ อ่าใช่ วันดีคือเลิกดีในการลงเสาเอกคือทางบ้านรักของเราสรรหาให้หมดครับคือคุณแค่พร้อมเปิดใจมาสร้างกับเราแค่นั้นครับผมที่สำคัญเลยคือช่องทาง
ใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ใช่
YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่
ครับครับผม มีมีกดนั่นกดนี่กดนู่นกดก็กดไปให้หมดครับ
ๆใช่กดกดให้หมดแล้วครับผมโอเคแล้ววันนี้
ครับผม
ผมกับช่างโก้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับและช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็รักษาตัวด้วย
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ สวัสดีครับ